วันนี้เราออกจากเอ่อ
สวยอะ แต่เราต้อง
ออกจากออกจากที่ ทำเนียบออกจากที่ทำการของของ
ดึก
ของ
น้ำร้อนอ่ะถ้าน้ำร้อนไป
คุณ
รัฐบาล
รัฐบาลแล้วนะคะแล้วก็วัดศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ
ที่เต็ม
ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่ World Hotel พี่แป้งบอกกับชื่อที่ว่าปวด ปวดฉี่มากจริงที่บอกว่าให้อดทนเพราะว่าใช้เวลาจากตรงเนี้ยไปโรงแรมห้าทีเท่านั้น เราเชื่อเราเชื่อคุณ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกินห้าทีปั๊บก็คือล้างรถอะ car wash
คืนนี้เราจะไปไหนกันนะ
อ่าเราจะ downtown walking ก็คือจะเข้าไปในเมือง
ต้องมาตีใช่ไหม
เมืองหลวงนั่นแหละเดินค่ะเดิน
ปาร์ตี้
Maybe have a little little party rehearsal for the party มีการซ้อมปาร์ตี้เล็กๆนะคะ อบอบอบอุ่นอบอุ่นเจ็ดคน seven persons party tonight but now
ธรรมดา
พี่ซีสารที่ปวดฉี่
ไอฉันคิดถึงห้องน้ำมาก Let's room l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 et's room Restroom It's a restroom where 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 โอ้ย
ซีสาร
Oh, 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 it's a restroom restroom Oh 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 yes I found โอ้ย
ระวังทางนะคะ
บอกว่าโรงแรมไกลไปดูเลี้ยวเข้ามาใช่โรงแรมไหม นะคะ ความอดทนคนเรามีที่อดกลั้น ค่ะเส้นสบายๆใส่ตัดเสื้อมาซะแน่นใช่ พับพับไม่ได้มาเลยพับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ walking in the downtown เราจะเจออะไรสวยๆเราซื้อเลยนะ
เนี่ยภูฏานเทเลคอม
สวยมากเดี๋ยวเก็บภาพไว้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสมากันง่าย ๆนะคะ ที่ภูฏาน บ้านเมืองสวย คนน่ารักใจดี สุดยอดค่ะ เก็บภาพไว้
มีอันซีซ่า
ลองนะ สวยสวยสวยเขาเขาเขาคิดเหมือนกันทำเหมือนกันก็คือรักษา อนุรักษ์แล้วก็ สร้างความยั่งยืนให้กับวัฒนธรรมเขาเขาถึงกลายเป็นประเทศที่มีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำการท่องเที่ยวเกี่ยวกับวัฒนธรรมได้ดี
ว้าวถึงแล้วครับ
เชิญแล้วนะครับ โอเคแค่นี้กันนะ
จุ๊บ
ครับจุ๊บ